สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูน้ำเพชรนะคะ จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงค่ะ แต่ว่าก่อนที่คุณครูน้ำเพชรจะบอกชื่อเพลงนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูน้ำเพชรมีคุณครูอีกสองท่านมาให้เด็กๆรู้จักด้วยค่ะ ทางขวามือของคุณครูน้ำเพชรนะคะ นี่คือคุณครูนุกค่ะ และทางซ้ายมือนะคะ คือคุณครูนัทค่ะ เพลงที่คุณครูน้ำเพชรจะพาเด็กๆไปเต้นกันนะคะ นั่นก็คือเพลงอาหารเช้ามีประโยชน์นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ตื่นแต่เช้าร่าเริงสดใส กินอาหารก่อนไปโรงเรียน อาหารเช้ามีประโยชน์ไม่มีโทษมีภัย กินให้ครบห้าหมู่ ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อสุขอนามัย ร่างกายไร้โรคภัย แข็งแรงสดใส มาทานอาหารเช้ากันพวกเรา ตื่นแต่เช้าร่าเริงสดใส กินอาหารก่อนไปโรงเรียน อาหารเช้ามีประโยชน์ไม่มีโทษมีภัย กินให้ครบห้าหมู่ ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อสุขอนามัย ร่างกายไร้โรคภัย แข็งแรงสดใส มาทานอาหารเช้ากันพวกเรา อาหารเช้ามีประโยชน์ไม่มีโทษมีภัย กินให้ครบห้าหมู่
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงเมื่อสักครู่นี้สนุกกันไหมเอ่ย ในเพลงนะคะเขาพูดถึงอาหารเช้ากันใช่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะ อาหารเช้านะคะ เป็นมื้อที่สำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ห้ามลืมทานอาหารเช้าเป็นอันขาดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูน้ำเพชรขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ